สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย อัปเดตกันหน่อยกับความภาคภูมิใจของไทย กับวงการบันเทิงต่างประเทศ รายการช่วง 2021 ครับ ได้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น นอกจากจะมีครูเนเน่ผู้ช่วยที่น่ารักแล้วนะครับ ยังมีเด็กไทยที่ออกไปท้าทายตัวเอง หนึ่งในนั้นนะครับคือแพทริกซึ่งถือว่าโชว์ได้ร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งใน EP ที่ 4 นี้ เขาสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับ stage ทีมรายการ ซึ่งในสัปดาห์นี้ทุกคนจะต้องขึ้นโชว์ในการเปิดตัวทีมรายการ 2 เวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันจีนหรือเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หลากหลายเชื้อชาติ มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่ง และนี่คือทีมที่ยากที่สุด แต่ทว่าแพทริกกลับทำได้ดีเกินคาดครับแบบว่าน่าชื่นชมมาก จากการประเมินของ mentor ฮะบอกว่านี่ไม่ธรรมดาเลยครับ 11 คนได้รับเลือกเนี่ยให้ก้าวมาสู่คลาส A หลังจากก่อนหน้านี้อยู่คลาส C ครับสำหรับแพทริกและถูกเลือกให้ก้าวขึ้นมาอยู่จุดที่สูงกว่าและหนาวกว่า นั่นทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมากจากคำชื่นชมคำติชมวิพากษ์วิจารณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นจนขึ้นมาสู่คลาสที่สูงนั่นคือคลาส A เรื่องนี้ครับชาวโซเชียลต่างประเทศนะครับต่างคอมเมนต์ไปต่างๆนานาถึงเขามากมายเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยนะเนี่ยนะฮะบอกว่าแพทริกสมควรได้รับมันทุกคนกรุณาโหวตให้เขานะครับเนี่ยเม้นต่อมาบอกว่าเมื่อแพทริกอยู่บนเวทีนี้เขามีความสว่างที่สุดเม้นต่อมาบอกว่าเต้นได้ smooth แล้วก็ดึงดูดสายตามากเหมาะสำหรับคลาส A แล้วเม้นต่อมาบอกว่าแพทริกเป็นประกายบนเวทีเขาสมควรได้รับการเดบิวต์มาโหวตแพทริกกันเถอะเนี่ยฮะอย่างคนนี้เขาบอกว่าแพทริกได้รับคำชมมากมาย แต่จะไม่มีอะไรถ้าพวกคุณไม่โหวตให้เขาโปรดโหวตให้แพทริกใน WeTV มาทำให้เขาได้เปิดตัวกันเถอะเนี่ยฮะบางคนเนี่ยอธิบายไว้ยาวเหยียดบอกว่าการจัดอันดับอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้เขายังคงอยู่อันดับที่ 12 โปรดโหวตให้เขาเขาสมควรอยู่ในกลุ่มสุดท้าย ผู้ชายคนนี้เก่งทุกๆ เรื่องเขาเกิดมาเพื่อมาเป็นดาราจริงๆ เข้ามาจากไทยไปจีน เพื่อบรรลุความฝันที่จะเป็นไอดอลโปรดโหวตให้แพทริกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และให้ความรักและสนับสนุนแพทริกมากมายโอ้นั่นคือคอมเมนต์บางส่วนที่ให้กำลังใจและแฟนคลับต่างประเทศของเขาก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แค่แฟนไทยเท่านั้นนะถ้าเท่าที่สังเกตเห็นดูเนี่ยในเพจของอาชีเองก็มีทั้งคนไทยไปเม้นหรือว่าชาวต่างชาติที่เป็นแฟนคลับของแพทริกก็ไปเม้นด้วยนะอีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือนายครับนายเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับขยับจากคลาส C มาเป็นคลาส B นะทั้งคู่เนี่ยถ้าหลายคนได้ดูตั้งแต่แรกเนี่ยก็ได้ขึ้นโชว์ร่วมกันไปแล้วนะครับก็หวังว่านายจะขยับอันดับที่สูงขึ้นมาอีกให้ได้นะครับก็อยากให้ชาวไทยเนี่ยส่งกำลังแรงใจเชียร์ไปให้เขาด้วยเพราะว่าก็เหมือนเป็นตัวแทนแหละครับที่ไปเข้าร่วมแข่งขันนะแม้กระทั่งครูเนเน่เองนะครับก็มาจากไทยเราเหมือนกัน อย่าลืมติดตามสำหรับช่วง 2021 นะครับซึ่งหากใครอยากดูเต็มๆก็เข้าดูได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นะครับนั่นแหละครับคือเรื่องราวในวันนี้ที่ผมนำมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ถ้าคุณชอบใจนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ